สำนึกดีครับเพื่อนมิตรทุกๆท่านเลย ทักทายกันยามสายนะครับพี่น้อง วันนี้ผมอยู่ที่ตำบลทับกฤชใต้อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ มาเยี่ยมแปลงของพี่บุญธรรมซึ่งเป็นเพื่อนในเฟซนะฮะ แล้วก็ติดตาม YouTube ของเรา แล้วก็นำมาปรับเปลี่ยนพื้นที่ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ลุ่มนะครับ ลุ่มต่ำมากๆเขาได้จัดการแปลงโดยการขุดสระลูกใหญ่เลยนะฮะเดี๋ยวจะดูว่า สระลูกนี้ มีหน้าที่อย่างไรบ้างนะครับ นี่เลยสระที่เขาขุดนะฮะ ลึกประมาณหกเมตร กว้างสองไร่ ดินที่การขุดสระนะครับ ก็เอามาถมเป็นโคกนะครับ เพื่อจะปลูกบ้าน ปลูกผักสวนครัว เลี้ยงสัตว์ น้ำสองไร่นี้ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ลึกไปประมาณหกเมตร ได้ดินมหาศาล ถือว่าได้สองต่อนะครับในการลงทุนครั้งนี้ คือพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ พื้นที่ลุ่มต่ำเนี่ย เราจะทำไงให้เกิดโคกขึ้นมาได้ แล้วหนองน้ำตรงนี้จะเป็นที่เก็บน้ำในยามน้ำหลาก และเก็บน้ำไว้ใช้น้ำยามหน้าแล้ง อันนี้คือสองบทบาทของสระน้ำ แล้วสระน้ำนี้มีน้ำมาเติมโดยสองน้ำนะครับ ก็คือ น้ำฝน ซึ่งเขาได้ทำท่อลอดต่างๆ เหมือนที่ผมพูดในคลิปก่อนๆ ว่าน้ำฝนในพื้นที่ให้เก็บ รายรอบเนี่ยเอามาให้หมดเลยทำยังไงก็ได้ท่อลอดต่างๆ ให้เชื่อมมาหาสระเราให้ได้ เวลาฝนตกหลากทั่วบริเวณนี้เก็บน้ำฝนมาให้หมด ส่วนน้ำชลประทานพื้นที่นี้ไม่มีนะครับ อีกน้ำหนึ่งที่เขาขุดแล้วเจาะแล้วก็คือน้ำบาดาล น้ำบาดาลก็เจาะไปเรียบร้อยโดยใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ในการสูบน้ำบาดาลเพื่อเติมสระได้ด้วย นั้นน้ำนี้จะมีมาด้วยสองส่วน น้ำฝนและน้ำบาดาลนะครับ อยากให้พี่น้องได้ตระหนักถึงการบริหารจัดการน้ำนะครับ เวลาท่านขุดที่ขุดทางขุดสระแล้วเนี่ย มันจะมีน้ำมาอย่างไร และเขาก็มีคลองไส้ไก่รายรอบพื้นที่ด้วย ผมคุยกับเขาแล้วเนี่ย เขาดูสื่ออย่างเดียวนะครับ เขาไม่ได้ไปดูงานเลยนะ ยังไม่ได้ไปดูงานที่ไหนเลย ดูสื่อที่ผมถ่ายทำเนี่ย เขาก็มาจัดการเก็บเงินเก็บทองทำทุนต่างๆ อาชีพเดิมจากค้าขายก็เก็บเงินมา แล้วก็ได้มาทำอย่างที่เห็นณขณะนี้นะครับ พื้นที่นี้จากปลูกที่ข้าวโพด ปลูกอ้อย ปลูกนาอย่างเดียว ตอนนี้ก็ถูกปรับเปลี่ยนตามหลักคิดเกษตรผสมผสานตามทฤษฎีใหม่นะครับ มีน้ำเพียงพอในการบริหารจัดการน้ำ มีน้ำใช้ในยามหน้าแล้ง น้ำฝน หน้าฝน น้ำหลาก น้ำท่วม หนองน้ำเก็บน้ำไว้ หรือว่าลดพื้นที่น้ำท่วมนะครับ อันนี้ถือว่าถูกหลักคิดหลักเกณฑ์ ตามแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่มากๆ ตอนนี้เจ้าของสวนเนี่ยกำลัง บริหารจัดการซื้อกังหันน้ำมานะครับ กังหันน้ำที่ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ เขาซื้อมาสองหมื่นเนี่ยเพิ่งได้มาเมื่อวานเขาว่างั้นนะ จะใครจะย้ายมาอยู่ตรงกลางสระ กังหันน้ำนี่เมื่อกี้สาธิตไปแล้วดีดีมากๆได้ผลดีมากเลย สระลูกนี้ก็ปล่อยปลาไป หลายชนิดนะครับ ขนาดสองไร่นี้ถือว่ากว้างมาก นี่เจ้าของสวนอยู่ที่กระท่อมนะครับผม เดี๋ยวรอติดตาม YouTube ที่เราถ่ายทำผมทำไว้สองช่องนะฮะ YouTube เนี่ย ทั้ง YouTube สามอาชีพเพื่อมนุษยชาติและ YouTube คนบ้าปลูกต้นไม้ คืนป่าให้แผ่นดิน ติดตามสอง YouTube เนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นทางรอดได้อยู่บ้างแหละ ลองติดตามดูก่อนก็ได้ ถ้ายังไม่เชื่อกันนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ใช้สิบแผง สูบน้ำบาดาลเพื่อ เติมสระแล้วเอาน้ำบาดาลนี้ไปใช้ในครัวเรือนนะครับพี่น้อง สิบแผงนี้ถือว่าเอาอยู่ และน้ำจากสระใหญ่นะครับเขาก็จะสูบอัดตรงเข้าแปลงเลย เดี๋ยวจะไปดูน้ำที่คนใช้อ่า น้ำสำหรับคนใช้ก็คือ แท่งปูนสองแท่งนี้เองครับ อ่าเขาทำเองนะครับ ผมถามว่าน้ำรั่วไหมเนี่ยเขาบอกไม่รั่วนะเขาฉาบทาดีตามขอบตามรอยต่อต่างๆนั้นการบริหารน้ำในพื้นที่นะครับ คนมีน้ำใช้พืชมีน้ำใช้อันนี้ถือว่าจบ และน้ำจะมาจากไหนผมบอกไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับจะมาจากทิศทางใดบ้างจะมาจากส่วนไหนบ้าง อันนี้น้ำสำหรับคนนะครับ ใช้ในห้องน้ำลดก้าไม้นะครับ ใช้ในบ้านเรือนใกล้ๆเราส่วนน้ำพืช เขาอัดตรงเลยไม่ได้มีหอน้ำใหญ่เพื่อจะลดน้ำพืชนะครับ ใช้ท่อเมนสามนิ้ว อัดตรงจากสระใหญ่ มุ่งเข้าสู่แปลงเลยใช้น้ำพุ่ง น้ำพุ่งที่กระจายเข้าแปลงไม้ป่าเนี่ย หนึ่งนิ้ว สายใหญ่นะครับ อัดตรงจากสระเนี้ย สามนิ้ว แล้วก็ไปแยกย่อยเข้าสองนิ้วแล้วเข้าแปลงก็คือหนึ่งนิ้วโดยใช้น้ำพุ่ง ตอนนี้นะครับไม้ป่าอย่างที่พี่น้องเห็นข้างหน้าเนี่ยอลังการงานสร้างนะครับผม เขาทำไล่เรียงลำดับมาตั้งแต่สามปีสองปีแล้วก็หนึ่งปี มีพื้นที่โดยรวมประมาณห้าสิบไร่บริเวณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ส่วนที่เติบโตไปก็งานเบาลงเบาลง เดี๋ยวผมจะพาไปดูแปลงที่เขาปลูกใหม่ มันหมดคำถามเลยว่าปลูกป่าจะกินอะไรนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูแปลงที่เพิ่งทำ ใหม่ๆสดๆเลย ทีนี้ ส่วนที่เป็นป่าพวกนี้ไปแล้วเนี่ยงานมันก็เบาลง อ๋อจะสังเกตอีกอย่างว่าเขามีคลองไส้ไก่ คลองไส้ไก่ก็คือรางน้ำฝน บนหลังคาบ้านเราดีๆนี่เองนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อมายังสระใหญ่ด้วย นี่คือบทบาทของซองคลองไส้ไก่แล้วก็เป็นการกระจายความชุ่มชื้นให้ทั่วบริเวณแปลง นั้นถามว่าคลองไส้ไก่มีความจำเป็นไหมผมว่ามีก็ดี นะครับเพื่อจะเก็บน้ำรายรอบพื้นที่ของเรา แล้วก็เข้ามายังสระใหญ่ได้ง่ายขึ้น และเป็นการกระจายความชุ่มชื้นทั่วบริเวณแปลงด้วย จะโค้งเว้าหรือไม่โค้งเว้าก็แถวแต่เลยฮะอันนี้เขาไม่ได้ทำโค้งเว้า นี่แปลงข้างหน้านี้ก็คือที่เราเห็นเป็นมะละกอนะนะฮะ มันมีไม้ป่าอยู่ในแทรกนั้นแล้วผมเดินคุยกับเขาแล้วไปเดินดูกันมาแล้วมีไม้ป่าแทรกอยู่ในนั้นเลย มีมะละกอมีตะไคร้มีพริกสวน มีพืชผักต่างๆเนี่ย เขาก็เก็บผักเหล่านี้นะครับ ไปขาย แล้วก็ได้กินด้วย ป่าไม้ ไม้ป่าที่เป็นไม้ยั่งยืนไม้เศรษฐกิจก็ได้อาศัยนะฮะเวลาเขาลดน้ำมะละกอลดน้ำตะไคร้เนาะวางสายน้ำไปแล้วเนี่ยไม้ป่าก็ได้อาศัยด้วยกัน นั้นการดูแลตะไคร้ดูแลมะละกอดูแลพริกดูแลมะเขือ ปรากฏว่าไม้ป่าก็เจริญงอกงามเพราะว่าได้การดูแลได้การจัดการน้ำ ได้ทั่วถึง นี่คือยุทธศาสตร์และก็หมดคำถามเลยว่าปลูกป่าจะกินอะไร ก็กินอย่างที่ปลูกไปทุกอย่างนี่แหละ ตอนนี้ยังเห็นเป็นมะละกอเด่นๆนะครับ อีกสักหน่อยก็จะมีไม้ป่าเติบโตเข้ามา เหมือนแปลงซ้ายมือที่ผมกำลังแพนกล้องมาให้พี่น้องเห็นอยู่ณขณะนี้ แปลงนี้ก็โตแล้วประมาณสองปีกว่าๆนั้น มะละกอพริกสวนมะเขือเริ่มเบาบางลงเพราะว่าร่มไม้มันเริ่มคลึ้มขึ้น ร่มมากขึ้นก็ต่อไปจะเป็นพวกสมุนไพร ไม้สมุนไพรต่างๆที่จะสามารถปลูกอยู่กับป่าได้ ก็จะตามมา นี่ขั้นตอนของการทำเกษตรอย่างไรให้ยั่งยืนสบายไปหน้า ผมว่าแปลงของพี่บุญธรรมที่ผมมาถ่ายทำวันนี้ อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์เนี่ย ชัดเจนมากจริงๆ ต้องขอชื่นชมการบริหารจัดการพี่บุญธรรมมากเลยนะครับว่า จัดการความเข้าใจต่างๆได้หมดชัดเจนมาก แม้ตัวเองไม่ได้ไปอบรมมานะครับแต่ดูจากสื่อที่ผมถ่ายทำ ช่องสามอาชีพเพื่อมนุษยชาติเขาสามารถที่จะสร้างความเข้าใจแล้วก็เก็บเงินมาลงทุนสร้างภาพที่พี่น้องเห็นณขณะนี้ได้ง่ายมาก การมีเงินอย่างเดียวอาจจะทำไม่ได้ต้องมีความเข้าใจต้องมีความรู้ อย่างเบื้องต้นยังไม่ได้ไปอบรมก็ดูจากสื่อก่อนก็ได้ แปลงนี้ก็ถือว่าชัดเจนนะฮะทำจาก ดูสื่ออย่างเดียวเองนะครับผม โอเค ถือว่ามาอัปเดตในแง่ของภาพมุมสูง นะครับ ขึ้น YouTube คนบ้าปลูกต้นไม้ ผมทำ YouTube สองช่องนะครับ ผมบอกไปแล้วว่า YouTube สามอาชีพเพื่อมนุษยชาติ และ YouTube ช่องคนบ้าปลูกต้นไม้คืนป่าให้แผ่นดิน ให้กำลังใจท่านที่กำลังเดินทางแนวนี้นะครับ การลงทุนบวกนี้ มันจะตอบโจทย์กับการสร้างรายได้ชีวิตจะอยู่ต่อไปอย่างไร ถ้าเราไม่ปลูกอ้อยปลูกมัน ขายอ้อยขายมัน ขายข้าวโพด ขายยางพาราแล้วมากินทั้งปี เหล่านี้ก็ถือว่าเป็นภาพที่ชัดว่าปลูกพืชผสมผสานเดินตามรอยพ่อเกษตรทฤษฎีใหม่ สามารถที่จะมีรายได้ เลี้ยงชีพได้ การลงทุนต่างๆ มันจะตอบคืนมาในวันข้างหน้า แต่มันสำคัญคือเรางานเบาลงและ สบายขึ้น ที่สำคัญคือ โลกได้กับวิถีเกษตรแบบนี้ไปด้วย โลกร่มเย็นขึ้นนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผม ให้กำลังใจกันดูแล้วก็ไปปรับใช้ให้เหมาะกับท่าน ให้เหมาะกับจริตของท่าน แล้วก็ให้เหมาะกับงบประมาณด้วยนะครับ อย่าลืมสำคัญต้องเหมาะกับงบประมาณตัวเองด้วย ขอบคุณมากครับ